นี่ เธอ ได้หรือยังเนี่ยฉันรอนานแล้วนะฉันรีบนะเนี่ย
เออขอโทษนะคะคุณลูกค้า เหลือวงนี้อีกวงนึงค่ะคุณลูกค้าชอบไหมคะ
ตายตายตายทั้งร้านมีวงเดียว โอ๊ยไม่เอาจ้ะฉันไม่ถูกใจไม่เอาละ
เออคุณลูกค้าขอโทษนะคะคือเหลือวงนี้วงเดียวจริงๆอะค่ะหรือว่าคุณลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นสร้อยแทนไหมคะ
ตายแล้วเธอตายแล้ว ฉันจะมาดูแหวนเธอชงให้ฉันดูสร้อย สมองเธอใช้อะไรคิดอ่ะไม่เอาจ้ะ ฉันไปละไม่ถูกใจ เสียอารมณ์จริงๆเลย
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า เฮ้ย แหวน แหวนหายไปไหนอะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวก่อนค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
ตาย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 อะไรของเธอฉันรีบนะเนี่ย
เออต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะที่ดิฉันเอาแหวนมาให้คุณลูกค้าดูอะค่ะมันหายไปอะค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าได้หยิบติดมาหรือเปล่าคะ
ตายแล้วดูพูดเข้า นี่ คนอย่างฉันไม่เคยขโมยใครนะคะเจ๊มูดี้ตัวแม่ตัวมัมจ้ะไม่เคยขโมย ดู ยังไง ไม่มี ไม่เจอ แต่ว่าไม่ได้เอาไป จบนะ ลำใหญ่
โอ้ยทำไงดีวะเนี่ยแหวนหายไปตั้ง4 วงถ้าเกิดว่าเจติกรู้เนี่ยโดนด่าเละแน่ๆเลยเรา
อ้าวแอน มายืนทำอะไรตรงนี้ทำไมไม่เฝ้าร้าน
เออเจติกคะ คือว่าแหวนที่ร้านนะคะโดนขโมยไปอะค่ะหายไป4 วงอะค่ะ
อะไรนะ นี่เธอเฝ้าร้านยังไงอะ ปล่อยให้แหวนหายไปได้ไง
เจติกคะฉันไม่รู้จริงๆนะคะว่ามันหายไปได้ยังไงแล้วมันหายไปตอนไหนอะค่ะ
หืม ไม่รู้แหละฉันจะให้เวลาเธอ1 วัน เธอต้องหาแหวนมาคืนฉันให้ได้ แต่ถ้าเธอหาแหวนคืนฉันไม่ได้ เธอก็ต้องชดใช้เป็นเงินให้ฉัน ไม่งั้น ฉันจะไปแจ้งตำรวจมาจับเธอเข้าคุก
เจ๊
โทษฐานที่เธอสะเพร่า เธอต้องรับผิดชอบ
เจ๊ เจ๊ โอ้ย ไปหาที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยจะเอาเงินที่ไหนไปใช้อ่ะ
แม่บ้านมาทำความสะอาดค่ะ
เข้ามาได้เลยป้า ตามสบายนะป้า
ค่ะ นั่นมันแหวนของเรานี่ ป้าจะเอาแหวนมาฝากขายอะจ้ะ เพราะช่วงเนี้ย ป้าเดือดร้อนเรื่องเงิน ลำพังงานแม่บ้านน่ะ ก็ไม่พอใช้หนี้
ได้ค่ะ ป้าจะเอาเท่าไหร่คะ
ป้าเอาแค่ทุน20,000นะจ๊ะ กำไรน่ะ ทางร้านเอาไปเลย
ได้เลยค่ะป้า นี่ค่ะป้า อันนี้นามบัตรของร้านนะคะ ป้าจะได้เอาไว้ติดต่อ เดี๋ยวหนูขอเบอร์โทรป้าแล้วก็บัตรประชาชนของป้าด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าขายได้เนี่ย หนูจะได้ติดต่อคุณป้าไป
จ้ะ แสดงว่าแหวนของเราขายได้แล้วเหรอ แล้วทำไมแม่หนูคนนั้นไม่โทรมาบอกเราอะเนี่ย
อ้าว มาเลยครับแม่ นั่งก่อนเลย <laughs> เป็นไงได้เงินไหม
ยังเลย ก็ยายพนักงานขายอ่ะ มันขอเวลาหาเงินก่อน
เสียดาย แต่ว่าไปเนี่ย พนักงานแม่ก็โง่เหมือนกันนะ มันจะรู้ไหมเนี่ยว่าโดนเจ้านายเต็งหลอกอยู่อ่ะ
ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งแหวน เป็นไงล่ะ แผนแม่อะ
แม่ผมอ่ะฉลาดอยู่แล้ว <laughs> ดูสิแม่
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล หนู ป้าเองนะ ที่เอาแหวนไปฝากขายน่ะ แหวนขายได้แล้วเหรอทำไมไม่เห็นหนูโทรบอกป้าเลย
ต้องขอโทษด้วยนะคะป้า หนูยังขายไม่ได้เลยอะค่ะ พอดีว่าที่ร้านอะโดนขโมยแหวนไป ตอนเนี้ยหนูมาแจ้งความอยู่ที่โรงพักอะค่ะ
ฮะ แหวนโดนขโมย งั้นก็แสดงว่าตอนเนี้ยป้าอยู่บ้านคนที่ขโมยแหวนป้านะสิ
อะไรนะคะป้า
ตอนเนี้ยป้ามาทำความสะอาดบ้านลูกค้าอยู่อะป้าน่ะเห็นเขาถือแหวนของป้าอยู่ แต่แปลกนะ บ้านเขาก็ดูมีตังค์อะ และทำไมเขาต้องขโมยแหวนด้วยล่ะ
ป้าคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยป้าช่วยแชร์ location มาให้หน่อยได้ไหมคะทางไลน์อะค่ะ แล้วป้าก็ส่งรูปเจ้าของบ้านมาให้ด้วยนะคะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย นี่มันเจติ๊กนี่หว่า เจติ๊ก เดี๋ยวนะ นี่มันสาวประเภทสองที่มาซื้อแหวนนี่ หนอย สองคนนี้มันรวมหัวกันหลอกเราเหรอ เฮ้ย คุณตำรวจคะ ฉันรู้พิกัดคนร้ายแล้วค่ะ
ตัวนี้ตัวใหม่แม่ เนี่ย น้ำยาลงอีกหน่อยนะ แจ๋วเลย มองอะไรป้า รีบๆทำงานไปดิ ทำให้ไวๆหน่อย โอ้ย ใครก็ช่างส่งคนแก่มาทำงานวะ
มองอะไร ไม่พอใจเหรอ ลืมไปแล้วเหรอว่าเป็นแค่แม่บ้านน่ะ เดี๋ยวก็ไม่จ่ายตังค์ซะเลย
โหย ถึงฉันจะเป็นแม่บ้าน ฉันไม่ได้รวยเหมือนพวกแกสองคน ฉันก็ทำงานสุจริตฉันไม่ได้ไปหลอกใครเหมือนพวกแกหรอกโว้ย
นี่ ปากดีนะอีป้า พูดเมื่อกี้หมายความว่าไง ใครขโมยอะไรฮะ
จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
ใครวะ เฮ้ยตำรวจ
เจ๊ เจ๊ เลวไม่เบาเลยนะแหมให้ลูกชายตัวเองเนี่ยปลอมตัวแล้วก็ไปขโมยของร้านตัวเองเพื่อที่จะโยนความผิดมาให้ฉันให้ฉันรับผิดชอบทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเจ๊เสียแรงนะที่ฉันเคยเคารพเนี่ย
แล้วนี่แกรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เพราะว่าแหวนที่พวกแกขโมยมานะมันเป็นแหวนของฉันนะสิ
ถึงฉันจะดวงซวยเนี่ยโดนเจ๊หลอกแต่ว่าฉันเนี่ยก็ยังดวงแข็งอยู่เผอิญว่าแม่บ้านที่เจ๊จ้างมาเนี่ย เขาเคยเอาแหวนไปฝากขายแล้วเขาก็จำแหวนของเขาได้ฉันก็เลยได้รู้ความจริง เจ๊นี่นะมันหน้าไหว้หลังหลอกจริงๆเลยพวกคนลวงโลกคุณตำรวจคะเอาตัวไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะจับฉันไปไม่ได้นะ แหวนก็เป็นแหวนของที่ร้านฉัน
จับได้ครับ ลูกชายคุณป้าเนี่ยโดนข้อหารักทรัพย์ ส่วนคุณป้าเนี่ย โดนข้อหาฉ้อโกงแล้วก็สมรู้ร่วมคิด แหวนเป็นของคุณป้าก็จริง แต่เจตนาของป้าเนี่ย ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็เสียทรัพย์ มีโทษทางกฎหมายครับ เชิญตัวครับ
ไปค่ะคุณตำรวจเดี๋ยวฉันช่วยจะได้ไปถึงคุกเร็วๆไง
คนเรานี่ก็แปลกนะ รวยก็รวยอยู่แล้วแทนที่จะคิดดีทำดีกับสร้างเวรสร้างกรรมให้ตัวเองซะอย่างนั้นแหละ
ไป
แม่
<laughs>